ไม่มีผ้านะเดี๋ยว
นี่เป็นไงล่ะแม่
นี่นี่แม่เป็นไงล่ะ
นะ
หนึ่งถ้วย
กินอะไร
ทานเอาไหม
ไม่เอาจ้ะ มานั่งเป็นขวัญและกำลังใจ
อะไรกำลังใจ
เช้าเกิน
ใช่นี่เมนู
ถ้าอยากดื่มอะไรร้อนๆเนี่ย
เขา
นี่สั่งได้
นี่ยังร้อนอยู่แต่ว่าเป็นน้ำร้อนเขาบอกชาร้อนมีแต่ไม่รู้ชาอะไร
เอาด้วยกันช่วย
อะไรดีจ๊ะ
สั่งจ้ะ
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่
เอาข้าวต้มหลอกข้าวต้มไก่
ข้าวต้มไก่เป็นกาแฟหรือชาหรือโอวัลติน
อืม
เอาโอวัลตินจ้ะ
กาโน่หนึ่งที่อะไรนะ
ไม่รอไอ้โอ
แม่ข้าวต้มปลาหนึ่ง
ข้าวต้มไก่
ต้มไก่ไก่ไม่มี
ต้มไก่ เอาไม่มีเหรอกุ้งดีไหม
เอาปลา
ไก่ต้องไปจับเอง
ข้าวต้มกุ้ง
โอเค
ข้าวต้มกุ้ง
โอ้ยมองไม่เห็น เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไอ้หยกมาแล้วค่อยแบ่ง
ตอนนี้เพิ่งตีห้านะคะ แต่ละคนตื่นมาลืมตามาปุ๊บสั่งอาหารทานเลยค่ะ เขาเรียกว่ากินล่วงผิดเวลานะคะ มื้อเช้าปกติก็ไม่ให้กินกาแฟ
ใช่ใช่
เนี่ย
เอาเลี้ยงเลยนะเมื่อวานก่อนก่อนมาไปกินที่เขียวมาไปโรงเรียนเขียวมา ห้องน้ำเหรอ ไปโรงเรียนเขียวมาซื้อมาสี่ขวด วิวดีมาก
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ยังไม่จบอีกนะ สืบสวนสอบสวนน่ะ
ให้
ถึงแล้วค่ะ ค่ะ
สวนสอบสวน
เออ
หลังจากไม่ได้ขึ้นรถไฟมา สามสิบปี
ใช่
อืม ประทับใจมากเลยนะคะ หลับหลับตื่นตื่นค่ะวันเนี้ย
ใช่
วันนี้ใครบางคนจะต้องมีความดันขึ้นแน่ๆเลย แน่นะ
นี่ค่ะความดันขึ้นแล้วหนึ่งค่ะ
นี่แน่หนึ่งละค่ะ
หนึ่งแล้วค่ะ ไม่รู้นะสำหรับเรียนรถไฟไปไทยหนูว่ายากมากพี่พึ่งละยากไหม พี่เจี๊ยบว่ายากไหม
รังสีก็ใช้ระดับนิวเคลียร์ไงใช้ระบบระดับปรมาณูนะสงสัยไหมว่า
ไม่มีความรู้เรื่องสมุนไพรไม่มีอะไรเลย
นิวเคลียร์ไม่ตกค้าง
ถ้าถ้าอยากรู้
ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีความรู้
เป็นยา
เพราะว่าเราอยากได้ดูแลตัวเอง
จาก